ถ่ายถ่ายถ่าย
เชิญค่ะ
สวัสดีอาจารย์นกครับ เมื่อกี้กิ่งก็พูดเรื่องเป็ดนะ ผมเข้าใจเลยครับ คือผมเนี่ยเป็นประมาณเหมือนเหมือนที่กิ่งบอกเลยจริงๆ คล้ายๆว่าเราจะชอบทำทุกอย่าง จับประเด็นจับอะไรไม่ได้ แต่ทำได้หลายๆอย่าง แต่ไม่สุดสักอย่างหนึ่ง ครับ มันก็เลยเป็นประเด็นว่า มันมันเหมือนจะไม่สุด นะครับ เหมือนว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ก็อยากได้อยู่กล้องถ่ายรูป พออาจจะคล้ายๆว่าก่อนหน้านี้ก็หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะจบตรงนี้ เหมือนว่าก่อนหน้านี้ก็ทำไอ้นู้นทำไอ้นี้มันก็ไม่สุดสักอย่างหนึ่ง ก็ ก็เลยมองว่า ทำไมเราเป็นแบบนี้วะ ทำอะไรไม่ได้แบบได้ดั่งใจแบบตั้งเป้าแป๊บ พออีกแป๊บก็เปลี่ยนเป้าไปแล้ว หลายหลายครั้งหลายคราวก็ดาก็รู้นะครับ จนมาที่ ตัดตะเกียบดาก็อาจจะเห็นผมแหละว่าผมเป็นอย่างนั้นเขาก็ชวนผมหลายครั้งแล้ว มาตัดตะเกียบไหมไอเรานี่ก็ดื้อนะเหมือนก็บอกนะครับ ไม่เชื่อ นะครับ ตัดตะเกียบแล้วจะสำเร็จยังไง นะครับเพราะเขาไม่ได้บอกอะไรอย่างอย่างอื่นไง แต่
เออแต่ตะเกียบอย่างเดียว
แต่แต่ดาก็บอกว่าตัดตะเกียบมันเป็นแค่วิธีการนะพี่ใหญ่ อ่า ผมก็เข้าใจแต่ไม่ไม่ได้ลึกซึ้งเขาบอกแค่เป็นวิธีการ เราก็ยังเอะอะอยู่ในใจตลอดนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ จน จนเข้าไปสองสองครั้งแล้วนะครับสามสองครั้งแล้วนะสองครั้ง ที่ถ้าทีมงานไปก็คงจะไปอีกนั่นแหละครับ นะครับ แต่ผมก็อาจจะยังไม่ไปนะครับ แต่ตอนนี้ใจผมมันคือนพเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้างานงานนพเก้าทุกงานเนี่ยผมจะไปหมด นะครับ แต่ตัดตะเกียบยังไม่รู้ ยังไม่เคยเข้า <laughs> แต่เนี้ยตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็เลยรู้ว่าตัดตะเกียบมันเหมือนกับที่พี่พรได้สอนพวกเราได้บอกพวกเราเลย เพียงแต่เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับ ที่จะพลิกใจให้เราเป็นคนดีได้ แล้วก็เป็นคนที่ ให้กำลังใจคนอื่นได้ นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นคีย์อย่างหนึ่งที่ผมจับได้ว่า เราสามารถที่จะให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจคนอื่น แล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นๆได้อีก นะครับ อันนี้ก็ ก็ขอขอบคุณนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็จะไม่เป็นเป็ดแล้วครับผม
เป็น
ไม่เป็นเป็ดครับ ไม่เป็นเป็ด ผมจะทำให้ตัดตรงเร็วแรงครับผม
แต่งอีกรอบแต่งอีกรอบ